ครับผมสวัสดีครับแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี สุขุสุคนนะครับเนาะ วันนี้ผมได้มาทางตำบลหนองแหนพี่ครับมาพ้อควายแม่ลูกคู่หนึ่งครับผม เป็นตะเลี้ยงอยู่ครับ
ไปลูกแรก
ควายลูกแรกนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาเบิ้งรอบๆโตนะครับเด้อ พอดีอยู่กับเจ้าของเพิ่นพร้อมครับเดี๋ยวสิได้ถามราคาให้พร้อมนะครับเนาะ เดี๋ยวจะทาย ทำให้แฟนคลับเบิ้งคักๆก่อนครับ นะครับช่วงต้นโตยาวดีนะครับแม่เพิ่น นี่ควายสาวท้องแรกเนาะครับลูกแรกเลยนี่ครับ หางเพิ่นเลิกดีอยู่นะครับหาง
หางยกหางไง ลูกแม่
ยังสิได้ เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ยาวไก่อยู่ครับแม่นี่แม่ ลูกเพิ่นคูรูดีครับ อืม
แม่ใหญ่ใหญ่แม่ใหญ่แม่สาว
แม่เพิ่นก็สิมีเลือดมูมูลาผสมมาน้ำอยู่นะครับเพราะว่า อยากออกไปค่อนข้างดำอยู่นะครับเนาะ ยังไงก็มีเลือดมูลาครับแนวนี่ พอดีครับเพิ่นยางวน แข้งขาเพิ่นก็ใหญ่ดีอยู่แล้วครับเนี่ย
เรียบงาม
ถ้าโอ้ถ้าโอ้ถ้าพี่อันตันเนี่ยคักแล้วนี่ควายควายแม่นี่ไหม นี่ยังสีใหญ่อีกหลายสูงอีกหลายอยู่แล้วครับนี่เพราะว่าเป็นเพิ่งได้ลูกแรกเองเนาะครับเนี่ย ลูกมันได้ประมาณกี่เดือนเนาะ
ลูกประมาณสี่
ประมาณสามเดือนสี่เดือนอยู่นี่เนาะ
สามเดือนสี่เขาสี่นี่ละ
อืม ลูกเพิ่นเป็นตาฮักดีครับลูกเพิ่นก็ได้ให้ลูกดีอยู่เนาะแม่นี่ครับ ที่สำคัญสีราคามิตรภาพนะครับผมเอาได้แล้วครับมาพี่เลยเดี๋ยวไปเบิ่งหัวต่อเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวนะ โอ้เพิ่นย่างไปไกลแล้วครับซูมเข้ามาใกล้ๆก่อน แม่ลูกคมนี่หลายปานใดก็ครับแม่ลูกคมนี่ไหม
หกหมื่นสองอยากได้
อยากได้หกหมื่นสองนะครับราคานี่ก็สิพอลดได้อยู่ตัวครับ
ครับต่ออะไรต่ออะไรอยู่ครับ
ครับผมเดี๋ยวคันแฟนเพจแฟนครับสนใจยังไงก็ทักมาหาผมนะครับโทรมาหาผมเนอะเดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งเลยนะครับเนี่ย ควายอยู่อำเภอกุดชุมนะครับเนาะ ตำบลหนองแหนเนี่ยครับ ยังเขามาเบิ่งครับคันแฟนเพจแฟนครับอยากได้ก็ทักมาได้เลยครับผมเดี๋ยวจะพามาเบิ่งพามาเอาน้ำครับผม คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ